โอ้ย พี่น้อง บ่เว้าเรื่องนี้ก็บ่ได้ ข่าวดังในเยอรมัน ผู้หญิงไทยวัย 53 ปีเป็นหมอนวดนะ ในฐานะข้อยก็เป็นหมอนวดผู้หนึ่งนะคะ คร่ำหวอดอยู่ในวงการหมอนวดมา 20 ปี ก็พอรู้พอเห็นอีหยังเบิดหั่นละ หมู่ฮู้หยังข้อยก็ฮู้คือหมู่หั่นละ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใดลำเก่งก็ฮู้วงการหมอลำ ผู้ใดเป็นนักแสดงก็ฮู้วงการแสดง ผู้ใดเป็นหมอยาก็เป็นฮู้หมอยา ฮู้สมุนไพร ข้อยเป็นหมอนวดข้อยก็ฮู้วงการหมอนวด ผู้ใดสินวดดำนวดขาวนวดเทานวดแหล่นวดอิหยังก็ซ่างเพิ่น ผู้ใดเฮ็ดหยังได้ก็ผู้นั้นเก่งแล้วแต่ เงินอยู่ในกระเป๋าเขา มีปัญญาออกมาก็แล้วแต่ บ่ว่ากันเนาะ อันนี้เฮามาเว้าในมุมของเฮา ความคิดเห็นของข้อย ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า ลูกค้าวัย 16 ปีเนี่ย ไปนวดฮ้านนวดไทยแล้ว คุณหมอนี่วัย 53 ปี ว่ามีการนวดพิเศษ พิเศษ ณ ที่นี้คืออะไร ตำบักแตงว่าซั่น ภาษาหมอนวดไปหาเอาเอง อย่าเอาทัวร์มาลงสันนะ ฉันเว้าสู่ฟังนะนี่ แม่นบ่ ผู้ใดโลกสวยป้ายหน้าตบแต้นะจ๊ะ ถ้าจะมาคอมเมนต์เงาะๆ มึงต้องยอมรับความจริงอยู่บนความเป็นจริงค่ะ ไผเฮ็ดก็แล้ว ไผบ่เฮ็ดก็แล้ว อันนี้เว้าสู่กันฟังค่ะ ตามที่มันเป็นข่าวนะคะ อันว่าลูกค้านี่เกิดความอึดอัด ก็เลยไปแจ้งความเพื่อสิเอาค่าปรับ พี่น้อง เอาซื่อๆ เด้อ เงินอยู่ในกระเป๋าเขาน่ะ ถ้ามันบ่ตั้งขึ้นมาจั่งซี้ จักสิถ้าลูกค้าถามหรือหมอถามเนี่ย บ่รู้ละ เฮาบ่ได้อยู่ในห้องนวดนำเพิ่นแม่นบ่ แต่ว่าคุณลองคิดว่าผู้ชายน่ะ ที่มานวดน่ะ มันบ่มีคำว่ามันอึดอัดในใจแล้วมันไปแจ้งความดอกจ้า นอกจากลูกค้ามันหัวหมอ ฉันสิบอกให้ ยิ่งพวกแขกพวกต่างชาตินี่ โตดีค่ะ อย่าว่า คุณหมอน่ะ โอเค อาจสิมีส่วนหนึ่งที่เพิ่นอาจสิไปถามลูกค้า อันนั้นก็ว่าไป แล้วแต่เคส แล้วแต่กรณี แต่เคสที่มันไปแจ้งความแล้วเอาเงิน 1,000 นี่ ข้อยว่า บักอันนี้เป็นคนหัวหมอ เชื่อข้อยร้อยทั้งร้อย บ่เชื่อเอาตีนมาเตะข้อยโลดว่ะ อีหลี ถ้าคนนั่นบ่ ข้อยถึงบอกว่าทำธุรกิจฮ้านนวดนี่ ทำธุรกิจฮ้านนวดนี่ เฮ็ดกับผู้หญิงนี่ ดีเด้ เพราะหยัง ผู้หญิงมันเว้าบ่เซาคือข้อยนี่ อุ้ย มื้อนี้ฉันไปนวดฮ้านนั้นมาเด้อ ฮ้านนี้ดีมา ดีเด้อ มันเป็นการโฆษณาไปในตัว แม่นบ่พี่น้องจ๋า ผู้หญิงเฮามีหยังเฮาเว้ากัน บาดนี้นวดไทย แม่นเฮาสินวดดี นวดอิหยังปานใดก็ซ่าง เลิศเลอประเสริฐศรี ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องอิหยังก็ซ่าง คนส่วนหนึ่งที่บ่เข้าใจนะ ก็มองว่านวดเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ผู้ชายน่ะบ่ ร้อยทั้งร้อย ไปนวดมาหรือบ่ไปนวดมา เงียบกิ๊บ มึงต้องอาศัยโฆษณาผ่านโซเชียลเอาค่ะ เราน่ะ เราเป็นเจ้าของร้านนะ อาศัยยิงแอดค่ะ Welcome to massage นะ นู่นนั่นนี่ แม่นบ่ เฮ็ดถ้าลูกค้าก็บ่ได้ตีดอก นวดอีหลี นวดดี นวดอีหลีอีหลอ เพิ่นก็มี เฮาก็ต้องยอมรับความจริงว่ามันก็มีผสมปนเปกันไป แต่ผู้ชายถ้าเขานวดไปแล้วนั่น แม่นเขาสิอิหยังหรือบ่อิหยัง มันบ่มีทางเว้า ถ้าเป็นผู้ดีตางาม แสดงว่าบักห่านี่นะ มันหัวหมอ มันขี้ส่อตอแหล เพราะฉะนั้นก็ให้คุณหมอไทยทั้งหลายระวังนะคะ อันผู้เฮ็ดนั่นก็เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าดอก อันก็เข้าใจหมู่เจ้าหั่นล่ะ เข้าใจเบิดทุกคน เข้าใจเบิดทุกฝ่าย ผู้ใดสินวดขาวนวดดำนวดเทาก็แล้วแต่เนาะ อันนี้มันคือความจริงเด้ อย่าสิมาว่า โอ๊ย หมอนวดทำเสียนู่นนั่นนี่ บอกแล้วว่าโลกสวยป้ายหน้า อันนี้พูดถึงความเป็นจริงที่หลายคนไม่พูด แม่นบ่ ความเป็นจริงนะคะ ข้อยอยู่วงการหมอนวด ข้อยก็ฮู้วงการหมอนวดนี่ล่ะจ้า แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด หรือว่าเพิ่นสิอิหยังก็แล้วแต่เพิ่น ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่ก็แล้วแต่เพิ่น แต่สโลวีเนียเฮ็ดได้บ่ สโลวีเนียเนี่ย เมืองส่ำกำปั้นนี่ พี่น้องย่างไปทางไหนก็ อ้าย เลยา ว่าซั่น สะใจส่ำหำนี่สิย้านติ ปุ้ย อย่าให้เว้าวะ ศูนย์เนาะ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า